ส่งประกันสังคมมา 288 เดือนหรือ 24 ปี ได้รับบำนาญ 4,800 บาทนะครับไปดูคำถามกันนะครับ ก็พิมพ์มาแบบนี้นะครับว่า 4,800 จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาคำนวณให้ว่าได้ 4,800 เนี่ยจริงหรือเปล่าได้ 4,800 เนี่ย ส่ง 24 ปีหรือ 288 งวดจริงหรือเปล่านะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องทราบกันก่อนว่าเงินบำนาญชราภาพนะครับจะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือน ซึ่งจะได้รับบำนาญชราภาพ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือนให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ 1.5 ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนเกินเนี่ย ถ้าจ่ายครบ 180 เดือนแล้ว แล้วก็ มีการ สะสมเพิ่มขึ้นอีกนะครับทุกๆ 12 เดือนจะได้เพิ่ม 1.5 นะครับร้อยละ 1.5 นั่นเองนะครับอ่ะ เพลินไม่ได้แจกแจงว่า 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเท่าไหร่ผมก็เลยลองเอามาใส่ในตารางนะครับปรากฏว่า 4,800 เนี่ยมันมีอยู่ในตารางนะครับแต่ด้วยฐานเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายสูงสุดเนี่ย 15,000 เนี่ย นะครับ 4,800 มันจะประมาณส่งประมาณ 23 ปีนะครับเป๊ะเลย 23 ปีเป๊ะได้ 4,800 บาทนะครับผมก็เลยมองว่าน่าจะเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยน่าจะ 15,000 บาทนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีคิดสไลด์ต่อไปนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะส่ง 23 ปีนะอาจจะไม่ได้ 24 ปีคือต้องเข้าใจกันก่อนว่า ถ้า ส่งงวดประกันสังคมมาเนี่ยไม่ครบนะครับ อาจจะขาดไป 1 เดือนอย่างเงี้ยนะครับมันก็นับเป็น 23 ปีนะไม่ได้นับ 24 แต่ถ้าเป็น 24 ปีผมมองว่ามันต้องได้ประมาณ 5,025 บาทนะครับได้ประมาณนี้อ่ะมาดูเดี๋ยวผมคำนวณให้ดูนะครับสมมุติ ติ้งต่างนะครับทำงานส่งประกันสังคมมา 23 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 15,000 บาทนะครับวิธีการคิดนะหาส่วนเกินของจำนวนปีก่อน 23 ปีลบ 15 เท่ากับ 8 ปีส่วนเกินสูตรคำนวณนะครับ 1.5 คูณ 8 เท่ากับ 12% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 12% ที่จะได้เพิ่มเป็น 32% 32% ของ 15,000 บาทเนี่ยมันได้ 4,800 นะครับนี่ตัวเลขนี้แต่ถ้าเกิด คนที่ถามมานะครับ แจ้งนะแจ้ง 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยมาให้ใหม่นะครับผมก็จะลองคำนวณให้ดูให้ใหม่นะครับเพราะเอิญไม่มี 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยก็เลย ไม่แน่ใจนะครับแต่พอมาลองคีย์เนี่ยไอ้ 4,800 เนี่ยมันน่าจะ 23 ปีเนาะ นะครับใครอยากให้คำนวณนะครับเงินบำนาญชราภาพให้นะครับก็สามารถแจ้ง จำนวนปีที่ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมแล้วก็เงิน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับว่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับก็แจ้ง2ข้อมูลนี้มานะครับยิ่งละเอียดยิ่งดีนะครับผมก็จะสามารถที่จะคำนวณให้ได้นะ60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยไม่รู้ก็อาจจะแจ้งเป็นแต่ละปีนะครับในช่วง60เดือนสุดท้ายเนี่ยช่วง5ปีสุดท้ายเนี่ยนะครับแต่ละปีเงินเดือนประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมมาคำนวณให้ ละเอียดเลยนะครับ ฝากกันไว้หน่อยนะก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่ง นะครับมาตรา 33 ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลยแล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูหรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับผ่านแอดไลน์ SSO ไทยสแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะเข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกันเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆหรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบหรืองานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้วหรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ